กศน.อำเภอภูซางขอนำเสนอ การดำเนินงาน กศน.ตำบลทุ่งกล้วย กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปี 2564 ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลทุ่งกล้วย ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านงุน ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เป็นกศน.ตำบลสร้างใหม่ที่ได้รับงบประมาณมาจากกศน.จังหวัดพะเยา ได้รับอนุญาตจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกล้วย ให้ใช้ที่ดินเป็นที่ก่อสร้าง เมื่อปีพุทธศักราช 2553 กศน.ตำบลทุ่งกล้วย จะติดอยู่กับถนนสายหลักของกรมทางหลวง ตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกล้วย ซึ่งเป็นเครือข่ายที่คอยสนับสนุนในเรื่องของสถานที่เป็นอย่างดี มีคณะกรรมการกศน.ตำบลที่ร่วมในการสนับสนุน และการจัดกิจกรรมที่เข้มแข็ง ภายใต้การนำของ นางสาวสุภลักษณ์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซาง นางนวลฝันยองเพชร ข้าราชการครู นายดวงชีพกันทลี ครูผู้ช่วย นางกชวรรณทัพพันดี ครูอาสาสมัคร นางวิภาพรการยศ ครูกศน.ตำบล นางสาวสุพรรณีธานันท์ ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลทุ่งกล้วย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการประจำปีงบประมาณ 2564 ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งครูกศน.ตำบลได้มีการจัดทำแผน และการรายงานผลการปฏิบัติกิจกรรมกับต้นสังกัด และมีการรายงานผลในระบบ DMIS ให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบลทุ่งกล้วย ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ โดยวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการที่จำเป็น ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบันและนำไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด กศน.ตำบลทุ่งกล้วย มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนักศึกษาจำนวน 48 คน แบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษา 8 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 10 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 30 คน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องที่หลากหลาย เช่น โครงการให้ความรู้กฎจราจรและกฎหมายยาเสพติด โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ โครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อลดต้นทุนการผลิต การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยผ้าเขียนเทียน หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าบุรุษ เป็นต้น ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ทำให้ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาด ปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีความสุขในการเข้าใช้บริการ ตลอดจนมีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบล ที่เป็นปัจจุบัน และจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาการเรียนรู้ต่อไป ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่นของกศน.ตำบลทุ่งกล้วย คือ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยผ้าเขียนเทียน ซึ่งในการดำเนินกิจกรรมฝึกวิชาชีพส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มอาชีพได้จัดทำขึ้นได้แก่ กระเป๋าจากผ้าเขียนเทียน ได้เป็นตัวแทนของกศน.อำเภอภูซาง เข้าร่วมประกวดผลิตภัณฑ์บริการดีเด่นประจำปี 2564 และได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์บริการกศน.ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช 2564 ในระดับจังหวัดพะเยา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ทั้งในช่องทาง Line Facebook Live Google Classroom เป็นต้น มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลทุ่งกล้วย มีการจัดทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัด ประเมินผล และร่วมรับผลประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน หรืออาสาสมัครรูปแบบอื่นๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลทุ่งกล้วย ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยเน้นหลักการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยนำต้นทุนของชุมชนมาเป็นฐานในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยใช้แนวคิดจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน เพื่อรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน การรวมกลุ่มเพื่อการเรียนรู้วัฒนธรรมชาติพันธุ์ เพิ่มทักษะต่อยอดให้เกิดชิ้นงานชิ้นใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนได้ โดยรวมกับภาคีเครือข่ายได้แก่ ที่ว่าการอำเภอภูซาง องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกล้วย โครงการร้อยใจรักผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ได้ทำงานร่วมกันในรูปแบบบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ และระดมทรัพยากรร่วมกัน ส่งผลให้สตรีในพื้นที่ตำบลทุ่งกล้วยได้ยกระดับฝีมือแรงงานให้มีคุณภาพ เพิ่มมูลค่าเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ มีการบริหารจัดการตลาดด้วยตนเอง สร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว จนสร้างความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานวัฒนธรรม ความเป็นชาติพันธุ์ของตนเอง ส่งผลให้กลุ่มอาชีพได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แบ่งปันบทเรียน พัฒนาทักษะอาชีพในชุมชนเป็นฐาน จัดทำบทความในการเผยแพร่บนเว็บไซต์ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางด้านการศึกษา Little Big Community เรื่องเล่าจากชุมชนอาชีพ ประเภทงานหัตถกรรมและฝีมือ และได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์กศน.ดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ระดับกลุ่มโซนอิงดอย ภาคเหนือ ขุนบงถิ่นพระธาตุแดนธรรม ยางพารานำเศรษฐกิจ วิถีชีวิตเกษตรพอเพียง ลือเรื่องงานหัตถกรรม ถิ่นวัฒนธรรมล้านนาไทย ผู้คนน้ำใจงาม กศน.ตำบลทุ่งกล้วย สวัสดีครับ